โลกเชียงใหม่เป็นยังไงบ้าง เป็นไงครับบอส
หายใจก่อนแป๊บหนึ่ง
<laughs> ได้ครับหายใจก่อน
หุยหายใจเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับพี่
มาครับ 7 8 9
Knock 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 because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
ครับผมแล้วก็ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Knock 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 BUS First Thailand Fan Con Tour นะครับ ก็ วันนี้เราทั้ง 12 คนมาเคาะประตูถึงหน้าบ้านพี่สาวกันเลยนะครับเปิดให้ไหมครับ โอเค สรุปเปิดให้ไหมเนี่ย
เปิดให้ไหมเนี่ย
เปิด อ่ะผมขออีกทีแล้วกัน
อะไรอ่ะ
คิดอยู่
โอเค เปิดบ้านให้หน่อยไง
ได้
พี่สาวเชียงใหม่ครับเปิดประตูให้ได้ไหมครับ น่ารักมากครับ
ครับผมก็พวกเราเนี่ยมาเชียงใหม่ทั้งทีขอลองพูดภาษาเหนือนิดนึงได้ไหมครับ เจ้าเชียงใหม่นะฮะขนาด
เรียกว่าล้ำขนาด
ครับผมก็นี่ก็เป็นแฟนคอนแบบว่าเรียกว่าที่สุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับหมายถึงสำหรับแฟนคอนนี้ ซึ่งพวกเราเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากๆที่คนดูมาเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับใช่ไหมครับพี่เน็ก
ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับผม แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มโชว์เนี่ยคือพวกเราทุกคนนะครับก็รู้นะครับว่าทางภาคเหนือเนี่ยก็เพิ่ง ประสบเหตุการณ์น้ำท่วมขึ้นมาครับผมเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยก็เลยแบบพวกเราบัสแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับก็เลยอยากจะขอเป็นกำลังใจเนี่ยให้สถานที่ต่างๆที่ได้รับความเสียหายนะครับฟื้นฟูกลับมาเป็นโดยปกติให้เร็วที่สุดนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
จริงครับอย่างที่เน็กว่านะฮะว่าเราก็เป็นกำลังใจให้ แต่ว่า น่ารักจังเลย ก็เราก็จะมาเป็นกำลังใจให้ส่งกำลังใจให้ผ่านเสียงเพลงอันไพเราะของพวกเราในวันนี้นะฮะบอกเลยว่าทุกคนต้องรอชมกันอีกยาวๆเลยครับ
ใช่ครับจังที
ใช่ฮะปะเนี่ย
Energy
แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะไปโชว์เนี่ย ผมมีคำถามมาถามทุกคนนะผม ก็คือ พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
แล้วครับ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 
จำได้คนนี้ได้ก่อน
ได้ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ได้บ่ได้ก็บอกมา สรุปเนี่ย จำได้ไหม
ได้
โอเค เพื่อเป็นการทวนนะครับว่าทุกคนจำเราได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะแนะนำตัวให้ทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็แนะนำทีละคนรอบนี้เนี่ยจะแนะนำแบบ ไล่ตาม วันเกิดแล้วก็เดือนเกิด ก็คือใครเกิดก่อนเดือนไหนอะไรเงี้ยแนะนำจากคนนั้นก่อน ใช่อายุไม่เกี่ยวแล้วใส่เดี่ยวได้หมดตอนนี้
เอาเลยเหรอ
ไปฮะคนแรก
Knock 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 เชียงใหม่ ถึงผมจะไม่ใช่คนเหนือ แต่ก็เหลือที่ให้ผมนั่งในใจได้ไหมครับ สวัสดีครับ Khunpol ครับ
ผมขอซ้อมแป๊บหนึ่ง
Knock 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 เชียงใหม่
โอเคครับ Knock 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 เจียงใหม่ ถึงจะอู้กับเมืองบ่ค่อยจาง แต่ก็หากทุกคนบ่เคยถอย สวัสดีครับเน็กครับ
ยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด
Knock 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 เชียงใหม่ เชียงใหม่ยังมีแคบหมู แต่พี่มีแค่หนูหนูชอบปะ สวัสดีครับฮาร์ทครับ
น้องน้องน้องเชียงใหม่ พอมีรักครั้งใหม่ยังคะ
Knock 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 เชียงใหม่
ต้องเตรียมใหม่ละอันเนี้ย เอาจะแปลกเลย
Knock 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 เชียงใหม่ ก็รู้อยู่ว่าคนเก่าเขาทำไม่ดีอ่ะแต่เปิดใจให้คนใหม่หน่อยได้ไหมครับ การประคอง
Knock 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 เชียงใหม่ เชียงใหม่มีข้าวซอย แต่ถ้าเธอไม่อยากรอคอย ก็ลองเข้ามาในใจผมดูสิ
Knock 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 เชียงใหม่ เชียงใหม่ต้องมาหาแม่กำปอง แต่ถ้าเธอยังไม่มีคู่ครอง แม่เรานั่งอยู่ตรงนู้น สวัสดีครับจากพีครับ
แต่ว่าแม่อยู่จริงๆเหรอ
Knock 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 เชียงใหม่ มีคนเคียงไหล่หรือยังครับ เดี๋ยวเรายังไม่จบ จะบอกว่าถ้ายังไม่มีเนี่ย ก็ไม่ต้องมีก็ได้ เพราะว่ามีแฟนอะมีได้คนเดียว แต่ถ้ามีพวกเราอะมีได้12คนนะครับ
โอเค ตามนั้น
Peemwasu ครับผมเย้
Knock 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 เชียงใหม่ เชียงใหม่มีข้าวซอย ซอยอ่ะ อยู่หน้าบ้านผม ผมเนี่ย อยู่ในใจพี่ได้ปะ
แบบนี้ก็ได้นะ
ชื่อจินวุคคิมค่ะ
นึกว่าผมจะอยู่ในซอยอีกที
Knock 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 เชียงใหม่ เฮ้ยผมว่าผมหมดมุกแล้วจริงๆอ่ะ แต่ว่าใจเนี้ยไม่มีวันหมดให้ผู้อยู่นะครับ
Knock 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 เชียงใหม่ Knock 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 เชียงใหม่
จ๋า
Knock Knock เชียงใหม่ อ๋อ เธอคงมีคนใหม่แล้วแหละ เขาก็ต้องการแล้วแหละ งั้นเรากลับแล้ว
ไปเลยเฮ้ยกลับมา
โทษโทษโทษ
เกือบหลับแต่กลับมาได้
ไปส่งพีมนะครับผมซีพีไม่ช็อต ครับผมน้องน้องสวัสดีครับไทยครับ
อ้าว
น้องน้องน้องเชียงใหม่เอาใหม่ดีกว่า
เสียงลูก
รถชีรถชี น้องน้องน้องเชียงใหม่ วันนี้มาร์คคริสไม่มีเสียงพี่สาวช่วยร้องได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับมาร์คคริสครับ
ครับผมและนี่ก็เป็นการฝากเนื้อฝากตัวให้กับพี่สาวชาวเชียงใหม่ด้วยครับ
ทำไมหรอ อะไรหรอ
คือนอกจากนี้เรามีอะไรครับจินวุค
นอกจากนี้เนี่ยวันนี้นอกจากว่ามันจะเป็นครั้งพิเศษมากเพราะว่ามันเป็นแบบว่าครั้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมแต่ว่าเฮ้ยยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวค่อยซึ้งทีหลังก็ได้ โอเค ก็ครั้งสุดท้ายใช่ไหมแต่มันพิเศษอีกอย่างคือ วันนี้มีครอบครัวมาหาด้วยครับ
โอ้ ครอบครัวจินมา
ก็ฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีบ้านผมแล้วก็บ้านน้องจั๋งใช่ไหมครับ
ครับผม
ทักทายหน่อย ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว้าวพี่ชายมา
ใครจะไปก็ต่อแถวกันดีๆนะครับ
อ้าว
นอกจากบ้านผมกับบ้านจั๋งเนี่ยก็มีด้านขวาอยู่นะครับบ้านน้องเน็กแล้วก็ด้านพี่บ้านพี่อลัน
ขายละจังลูก อื
สวัสดีครับ
ม
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
แม่สวยใช่
เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน
หืม
เพิ่งรู้ไหน
ผมโดนพ่อเซอร์ไพรส์
พีพีเปล่า เฮ้ย
ว่าพ่อผมเนี่ยไปเอาแบบจู่ๆก็บอกจะมาแล้วก็ขับรถมาจากลาดลีแบบ800 โลอ่ะ แล้วจู่ๆตอนนี้อยู่ไหนผมยังไม่รู้เลยอ่ะอ้าวพ่อยืนได้ไหมพ่อยืนได้ไหม
ว้าวพ่อมา
นี่ไงนี่ไง
อ๋อ
สวัสดีครับพ่อ
ผมหล่อได้พ่อผมรู้ละ
โอ้ย โอ้ย
ใช่ครับผมและนอกจากมีครอบครัวมาหาเราเนี่ย เรามีพี่ๆมาเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
เอาแล้ว
เดี๋ยวไล่ไปเลย คนแรกนะครับ คนธรรมดา
พี่เบล พี่เบลมา
พี่เบลสุพลครับขอเสียงหน่อย ต่อไปนะฮะ รุ่นพี่ของเรา พี่พี ทุกคนรู้ไหมทุกคนรู้ไหม พระเอกอยู่ไหนอ่ะ ก็ฝากเพลงใหม่พี่พีพีด้วยนะครับ โอเค และสุดท้ายนะครับ พี่ก้องหายครับ พี่ก้องหน่อยครับ พี่ก้องเนี่ยบอกให้เลยว่าปกติแบบคอย support เราแบบเบื้องหลังตลอดครับก็แบบเมื่อวานน่ะก็มี food support มาให้แบบว่า
หมูเต้
ใช่แบบว่า พอซ้อมมันเหนื่อยเนี่ยมีแบบพี่ก้องมา food support ให้ก็อิ่มท้องเลยครับขอบคุณมากนะครับ
คือเรียกว่าวันนี้เรามีกำลังใจมาเยอะแยะแหละทั้งวีอาร์ทั้งครอบครัวแล้วก็แบบรุ่นพี่อะไรอย่างงี้ที่มาให้กำลังใจเรา
ใช่
เราสัญญาครับวันนี้เราจะแบบเต็มที่สุดยอดอ่ะ แล้วก็นี่เพลงที่เราเพิ่งโชว์ไปนะครับเมื่อต้นเลย Transformer เดือดป่ะ
สุดๆอ่ะ
ปุดปุดปุด
สุดๆ
ปุดเลยอ่ะ
ปุดเลยอ่ะพูดถึง Transformer นะครับขายของกันเลยดีกว่า
เฮ้ย
MV ครับผม อีก 3 วันเท่านั้นนะครับ วันที่ 27 วันที่ 30 ปล่อยครับ
พูดเป็นเล่น
ก็ฝากน้องแปลงร่าง Transformer ของเราด้วยนะครับ
มาครับแต่จริงๆไม่ต้องรอ 3 วันนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยผมมาพร้อมแปลงร่างเต็มคนแล้ว หมายถึงเปลี่ยนชุดเนี่ยผมขอให้เปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
ผมก็จะไปเป็นแพนด้า
จากแพนด้า
เป็นอยู่แล้วแพนด้า
ตอนนี้เนี่ย
คุณอย่าพูดพร่ำนำเพลงครับพวกน้องชายระหว่างที่ผมไม่อยู่ คุณจะดูแลที่รักของผมได้หรือเปล่า
โอยครับ ครับบอกเลยว่าตอนนี้คุณลงไปแปลงร่างได้เลย เดี๋ยวผมกับบีอาร์เนี่ยจะแปลงบนให้อยู่ข้างบนเวที
เออดีมุกนี้ได้
เราไปดีกว่าจินวุคไป
ไป
งั้นผมลงไปแปรงฟันก่อนนะฮะ
เดี๋ยวอยู่เคียงข้างบีอาร์นะครับผม รอแค่ไหนแค่นั้นแป๊บนึงเฮ้ย ไม่กลัวเลย
บอกแล้ว
บอกเถอะมีอยู่สองแค่เองบีม
โอเค แค่ไหนแค่นั้นแหละ
เราทำอะไรกันดีอ่ะ
คือน้องชายเรามาเหนือเนี่ย คือผมได้ข่าวมาว่าเนี่ยในทีมน้องชายเรานี่มีคนเหนืออยู่เหรอฮะ รู้สึกว่าจะเป็นแบบคน ข้างๆผมด้วยเนี่ยตอนเนี้ย แล้วฮะคุณเป็นคนเหนือแล้วครับคุณเน็ก
คือต้องพูดอย่างนี้ว่าผมอ่ะไม่ใช่คนเหนือแบบเกิดและโตที่เหนือ
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าแม่ผมเนี่ยเป็นคนเหนือครับผม
อ๋อเหรอฮะ
แม่เป็นคนแต่ครับ
แม่เป็นคนไหนนะ
แม่
แต่
เป็นคนแพร่
ใช่
ใครเป็นคนติด
ว่าแล้วว่าต้อง
เตรียมมาอย่างนี้เนี่ย คือต้องขำให้หน่อยละจังหวะเนี้ย
โอเคลูกได้ได้ลูก
พี่รู้ว่าใครติดอ่ะ
ใครติดใครติด
ติด
พอเหอะ เดี๋ยวมันจะเกินไปมากกว่านี้
ยังไงนะฮะแม่เป็นไงนะฮะ
แม่
แพร่
แพร่วันนี้แม่ก็มาดูด้วยก็คือเป็นคนเหนือแต้ๆเลยใช่ส่วนผมก็ เวลาปกติไป ปกติแต่ก่อนเนี่ยตอนเด็กๆจะขึ้นมาที่แพร่มาหายายปีละครั้งหนึ่งก็จะเรียกว่าไม่ได้คุ้นเคยขนาดนั้นแล้วกันเพราะว่าเราอยู่กลางเป็นหลักไงแต่ว่าเราผมเชื่อว่าผมก็ได้ยินภาษาเหนือมามากกว่าพวกคุณนะครับผม
เฮ้ย
เวลาได้คุยโทรศัพท์ก็อู้กับเมืองแบบตลอด
โอ้ย
เพื่อน ใช่ใช่
หนุ่มใต้ที่จริงใจจะไปสู้อะไรเนาะ
โอ้ย
ครับผมพี่เน็กงั้นก็ในฐานะที่พี่เน็กเนี่ยเป็นคนเหนือคนเดียวในวงแล้วกัน พี่เน็กลองสอนวิธีแบบอ้อนแฟนๆให้หน่อยนิดนึงได้ไหม
เอาแบบภาษาเหนือใช่ปะ
ภาษาเหนือเลยนะ
โอ้โห
เห็นด้วยเห็นด้วยผมเห็นด้วยครับเพราะว่าตอนนี้พี่เน็กเปอร์รู้อยู่คำหนึ่ง
คำอะไร
ล่ำขนาด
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 แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าอร่อยมากครับ ครับผม
ได้
แค่นั้นเลยเหรอ
แค่นี้สิครับผมก็รู้จริงๆผมก็แค่มีความ
บอกให้รู้ไงบอกให้รู้บอกให้รู้ คือเอาจริงผมก็เตรียมมานะเพราะว่าผมเตรียมมาว่าจะทุกคนพูดว่าอะไรแต่ว่า ยังไม่มั่นใจเลยแป๊บนึงผมขอเช็คครับถ้าเกิดผมแบบสำเนียงไม่แม่นทุกคนแบบช่วยแก้มาบอกใน X อะไรก็ได้นะครับผม ปี
อันนี้พูดเลยเถอะไม่ต้องซ้อมมากขนาดนี้
ปีสาวครับ น้องจ้ายคนนี้หักปีสาวเอ้ย
เฮ้ย
มันจะตายแล้วอ่ะลูก
เป็นติดอีสานนิดนึง
จ้ายคนนี้หักปีมดใจนะครับเอ้ยมดใจนะครับ ใช่ไหมอ่ะ แบบผมไม่แน่ใจ
มดใจนี่ไม่เคยได้ยินเลยที่ตาย
ผมรู้ไหมเมื่อวานนี้ผมแบบไลน์หาแม่บอกว่าแม่เนี่ยจะพูดประโยคนี้แม่อัดเสียงมาให้หน่อย
อ๋อแล้วแม่อ่านมาเป็นภาษาอะไรภาษากลาง
ภาษาเหนือนี่ แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าเหนือมันมีหลายจังหวัดไง อ่ะเอาเป็นว่าผมพูดประโยคเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ถูกด้วยไหมแต่ว่าให้ทุกคนพูดด้วย
โอเค
เริ่มจาก
คอปเปอร์
ครับผมขวาสุดเลย
ลำคณะดีกว่ามา
เนี่ยโชว์แล้วลำขนาดไหนไหม
ปีเจ้าครับ น้องใจคนนี้ รักพี่สาวหมดใจนะครับ
ทองแดงอ่ะ
ฟังออก
มีทรงไหมครับแม่พี่เล็กครับมีทรงไหมครับ ไปครับเอต่อเลยครับ
พี่เน็กลองพูดอีกทีได้ไหมครับ
โอ้โห พี่สาวครับน้องจ้ายคนนี้หักปีมดใจนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ดี
พี่สาวครับ น้องชายคนนี้หักพี่สาวหมดใจครับ
ใจครับ
ความรู้นี้แบบเอนะฮะ เอาคุณดีกว่าคุณน่ะ
ผมบอกเลยว่าเนี่ยต้นฉบับอยู่นี่จริง
เมื่อวานรันทูทำไว้ฮามาก
ตีกันเยอะ
อย่า
คาดหวังนะ
น้องชายคนนี้น้องสาวเอ้ยน้องชายน้องสาวน้องชาย
พี่สาวก่อน
ไม่ต้องซ้อมแล้วอะไรเงี้ย
น้องชายคนนี้รักพี่สาวหมดใจครับ
แล้วผีสาวไม่ได้ครับนะ
พี่สาวหมดใจครับ
พูดอย่างนี้บ้างเมื่อกี้
มีพี่สาวครับ
มีพี่สาว
คนนี้ครับ
ตกไปคำหนึ่ง
อ๋อพี่สาวครับรักน้องชายรักพี่สาวหมดใจครับ ตามน้องชายคนนี้ไปเลยดีกว่า ไปดูดีกว่านะ
ผมก็พูดขออีกที
พี่สาวครับน้องจ้ายคนนี้หักปีมดใจนะครับมดใจนะครับ
ผีเศร้าครับ
เหนือ
เหลือตรงไหนเลย
ขอโทษอย่าออกมาลูกคนใต้ ร่างซาลาเปาร่างปั้นซาลาเปาอย่าเพิ่งออกมา ผีเจ้ากับ เฮ้ยมันผีเจ้าอ่ะผีเจ้าครับ น้องชาย
ผีเจ้า
คนนี้รักผีเจ้ามดใจกับ
ถือว่าได้
ถือว่าได้อะไร
ให้พูด
โอเค
อ่ะพี่ขุน
ขออีกหนึ่งรอบ
พี่สาวตอนนี้คือละลายแล้วอะเป็นติดแล้วเนี่ย
พี่สาวช้ำหมดแล้ว
ผมว่าทุกคนเริ่มสงสัยแล้วว่าผมนี่
เหนือจริง
ตัวปลอม
พูดสี่รอบไม่เหมือนกันสักรอบ
พี่สาวครับน้องจ้ายวันนี้หักปีมดใจนะครับ
เริ่มเล่ากลับมาจากไหน เมื่อกี้ปีเจ้าอยู่เลย
ปีเจ้าไปตายแล้วครับเมื่อกี้
นั่นแหละนั่นแหละ
feel listening test มากตอนนี้ ปีเจ้าครับน้องชายคนนี้รักพี่เจ้าหมดใจครับ
เฮ้ยอันนี้แต่พูดมาพี่ขุนถือว่าแบบว่าใกล้เคียงสุดเลย
จริงเหรอ
ใกล้เคียงเหมือนในที่พูดอีก
ใกล้เคียงเด็ก
อ่ะคนสุดท้ายพี่รัน
ปีเจ้าครับน้องชายคนนี้รักพี่เจ้าหมดใจครับ
ใกล้เคียง
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่
อืม
ได้อยู่วะ
ขออนุญาตรับโทรศัพท์ด้วยนะครับ
อ้าวโอเคครับ
อะไรนะ พร้อมแล้วเหรอ ได้เลย อะไรนะ อะไรนะ
ขอรับโทรศัพท์หน่อยนะ เราต้องใส่หูฟังก่อน แค่ยังได้ไม่นี่ เสียงมานี่เสียงในหู
จริงเหรอ
เขาตะโกนมาบอกว่าจะไม่มีทางขึ้นมาเด็ดขาด ถ้าสมมติยังไม่ซาวเสียงให้ สมมติเดี๋ยวมันจะมีซาวเสียงแบบ เราแค่ไหน พวกคุณแค่นั้น อุ้ยพวกคุณอะไรพวกคุณนั่นแหละแค่นั้น ผมแค่ไหนทุกคนแค่นั้นนะ แค่ไหน
แค่
แค่ไหน
แค่นั้น
แค่นั้น
แค่ไหน
เออเก่งมาก
โอ้พี่สาวเชียงใหม่สุดยอดมากครับ ทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เราไปพบกับแค่ไหนแค่นั้น no matter what let's go.